ชีวิตที่อยู่กับ แม่เลี้ยง ก็ไม่สนุก แต่ในรายละเอียดคงไม่เล่าให้ฟังนะครับ แต่ให้รู้ว่า ในที่สุดคุณพ่อคุณแม่ก็หย่าร้างกัน คือเหตุที่เล่าเรื่องนี้ฟังอยากจะให้พวกเราได้ทราบว่าพระเจ้าได้สัมผัสชีวิตผมอย่างไร จากการที่ไม่เคยรู้จักพระเจ้ามาเลย ตอนที่เป็นเด็กๆนั้นความฝันของผมก็คือวาดฝันว่าจะเป็นเจ้าพ่อ อยากจะเป็นนักปล้น ทางเมื่อก่อนเรียกว่าเป็นเสือนะครับทางเหนือเรียกว่าเป็นเสือคนไหนที่ปล้นและเป็นเจ้าพ่อเนี่ยเขาเรียกว่าเสือ ผมอยากจะเป็นเสือ คืออยากจะไปปล้นคน อยากจะไปตั้งแก๊งแล้วก็ ตั้งพรรคพวก แล้วก็ ไปปล้นคน นั่นคือความฝันในสมัยเป็นเด็ก เพราะว่า ตอนเป็นเด็กนั้น ผมเห็นพ่อของผมจะมีปืนอยู่ ทุกเย็นจะเอาปืนออกมาเอามาขัดเอามา เช็ดน้ำมัน เอามายิงเล่น ครั้งหนึ่งปืนลั่น เกือบถูกหัวของผมนะครับ ตกใจนะครับ ผมขอบคุณพระเจ้าที่ผมรอดมาได้นะคุณพ่อเอาปืนมาเช็ดมาเล่นมาจับปึ้งโอ้โห ตกใจปรากฏว่าข้างบนเพดานนะครับ เต็มไปด้วยรอยกระสุนปืน พระเจ้ายังรักษาชีวิตผมอยู่ ก็เลย มีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้เพื่อจะรับใช้พระองค์ และเมื่อไปโรงเรียน ก็ชอบชกต่อยนะครับ ไปโรงเรียนนี้ ชอบชกต่อยกับเพื่อน เพื่อนชั้นเดียวกันเพื่อนต่างชั้นนะครับ ก็จะมีรุ่นพี่หรือว่าเพื่อน ยุแย่ บอกว่าอันนี้วงกลมพ่อหัวคุณอันนี้วงกลมพ่อหัวของเพื่อนคุณ ถ้าหากใครเหยียบวงกลม เพื่อนหัวของเพื่อนคนนั้นเก่งนะครับผมก็เหยียบวงกลมเพื่อนหัวของเพื่อนนะครับ เขาก็ต่อยผมผมก็ต่อยเขานะครับเป็นประจำนะฮะ เป็นประจำ แล้วก็ชอบดูมวยอยู่การชกมวย เมื่อก่อนไม่มีทีวีครับแต่ไปดูชกมวยที่ไหนเวลามีงานนะครับ เวลามีงานวัดเขาจะชกมวยผมก็จะไปอยู่ข้างเวทีชกมวยเขาชกยังไงนะเขาถึงจะชกเก่งนะครับก็เพื่อว่าผมจะได้ไปชกกับเพื่อนบ้างนะฮะ ก็ ชีวิตเป็นอย่างนั้น เวลาผ่านไปตอนที่อายุ9 ขวบ คืนวันหนึ่ง ณเวลานั้นไม่มีไฟฟ้านะครับขอให้นักเรียนเข้าใจนะครับแต่เดี๋ยวนี้มีหมดนะครับ เสียงมัน ผมคุณแม่และคุณพ่อใหม่ของผมนั่งที่บ้านตาคุณตาที่ บ้านแม่สูนอำเภอฝางเป็นบ้านสองชั้น แล้วนั่งที่ บนระเบียง บันได หมาเห่ามาก หมาเห่ามาก ใจของผมเนี่ยรู้สึกว่าจะเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้น อยากจะบอกให้คุณแม่ว่าคุณแม่ขยับเข้าไปข้างในบ้านหน่อย แต่พูดไม่ออก หมามันก็เห่าอยู่ตลอดเวลานะครับ และแล้วก็เกิดเสียงปืนดังปัง ปรากฏว่า คุณแม่ผมล้มลง เลือดออกปากออกจมูก แล้วผม ตอนนั้นอยู่ในชุดนักเรียนยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเสื้อขาวอยู่นะครับ วิ่งเข้าไปกอดแม่กระโดดเข้าไปกอดแม่แม่แม่จ๋าแม่ อย่าตายนะแม่ แม่อย่าตาย แล้วคุณตาคุณตาเรียกหาคุณตาเอาแม่ไปส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้คุณตา เรียก ตะโกนแล้วก็ แต่ไม่มีใครฟังเพราะว่าคุณตาก็ร้องไห้ ผมก็ร้องไห้ คุณยายก็ร้องไห้คุณน้าก็ร้องไห้ ร้องไห้ไปทั้งบ้านเลยฮะ แล้วคุณแม่หายใจเสียงดังมาก แต่คุณแม่ไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่า กระสุนปืนนั้นน่ะถูกที่ขมับของคุณแม่หนึ่งนัด ถูกที่ท้องคุณแม่หนึ่งนัดเลือดไหล นองพื้นบ้านนะฮะ ก็ สำหรับสามีใหม่ของคุณพ่อตอนนั้นบอกว่า ขออภัย สามีใหม่ของคุณแม่นะครับ สามีใหม่ของคุณแม่ขอบใจที่ตั้งใจฟัง ก็เดินไปเดินมาเขาก็เป็นประเภทเรียกว่าเสือเหมือนกันคือเขาในหมู่บ้านนั้น เขาถือว่าเขาเป็นเสือเขาเป็นเจ้าพ่อเหมือนกันนะครับบอกว่าเอาปืนมา ข้าจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้ เอาปืนมา ที่บ้านของตาก็มีปืนกระบอกหนึ่งแต่ไม่มีใครให้เขาและแล้วเขาเดินไปปรากฏว่า เขาคำที่ท้องเขาปรากฏว่าเขาก็ถูกกระสุนหนึ่งนัดที่ท้องเขาเหมือนกัน แล้วเขาว่าโอ้ผมถูกยิงเหมือนกันตอน ค่ะ ตอนนั้นกระสุนมันคงจะ เข้าไปในท้องเขาใหม่ๆเขาคงจะไม่รู้สึกเจ็บแต่เวลาผ่านไปประมาณ10นาที5นาที10นาทีเขารู้สึกเจ็บเขาว่าผมก็ถูกยิงเหมือนกันและแล้วเขาก็เริ่มเจ็บท้องของเขา แล้วก็ คุณน้าผมก็พาเขาไป นั่งที่ฝาข้างๆฝาแล้วก็ไปเรียกรถมา บ้านนอกในเวลานั้นสมัยก่อนนะครับ แม้แต่หารถมอเตอร์ไซค์สักคันนี้ก็ยากแล้วยิ่งไปหารถยนต์ใช้เวลาตั้ง3ชั่วโมงหรือว่าครึ่งคืนนะครับกว่าจะได้รถยนต์มาแล้วก็จะได้รถยนต์มาต้อง ส่งเขาไปอำเภอฝางนะครับ10กว่ากิโล อำเภอฝางบอกว่ารับเขาไม่ได้นะครับไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือพอส่งมาเชียงใหม่นะครับ แต่พวกเราก็รู้สมัยก่อนและทางฝางเชียงใหม่นี้เรียกว่าเป็นทาง สุดยอดนะใครไปฝางหรือไปเชียงใหม่ไม่อ้วกนี้ คนนั้นเป็นซุปเปอร์แมนจริงๆนะฮะ เพราะว่าทางมันคดเคี้ยวขึ้นดอยขึ้นลงนะครับ และปรากฏว่า เขา มาไม่ถึงโรงพยาบาล ตายในระหว่างทาง วันนั้น แม่ผมเสียชีวิต พ่อ ใหม่ สามีใหม่ของคุณแม่ ตายนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ไม่สนุกเลย ผมอายุ9ขวบ น้องผมอายุ7ขวบแล้วก็อีกคนหนึ่งอายุ5ขวบมีน้องอีก2คน แม่ตาย พ่อ คนที่ยิงนั่นคือใครรู้ไหมครับ เป็นพ่อของผมเองยิง พ่อแม่ตายพ่อติดคุก แม่ตายพ่อติดคุก ใครจะดูแล จะไปอยู่กับใคร จะไปอาศัยอยู่กับใครนะครับ ไม่เพียงแต่ตัวผมเท่านั้นยังมีน้องอีก2คน ผมมีพี่ชายอีก มีพี่สาวกับพี่ชายอีก4คนนะครับ มีทั้งหมด7คนด้วยกัน และแล้ว ผมก็ ไปขออยู่กับคุณตาคุณน้าบ้านหลังที่คุณแม่ถูกยิง น้องของผมคนหนึ่งไปอยู่กับน้าอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งไปอยู่กับอีกคนหนึ่งนะครับ แยกกันกระจัดกระจายนะครับ กระจัดกระจายไปอยู่ในที่ต่างๆและเมื่อผมอยู่กับคุณน้าของผมผมทำงานหนัก ทำไร่ทำนาเลี้ยงควาย ทำไร่ทำนาเลี้ยงควาย ฉีดยาฆ่าแมลงพืชผักทุกอย่างที่ทำนะครับ ไม่มีโอกาสได้ ไปเที่ยวเตร่นะครับต้องทำงานอย่างหนักเลยนะฮะวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ต้องทำงานเลิกโรงเรียนต้องทำงานด้วยเหตุนี้ทำให้ผมไม่อยากจะอยู่ที่บ้าน ผมอยากจะไปอยู่ที่โรงเรียนมากกว่าไม่อยากจะอยู่ที่บ้านเลย เพราะว่าอยู่ที่บ้าน ตื่นมาตอนเช้าตักน้ำไม่มีน้ำประปานะครับใส่โอ่งให้เต็ม แต่ก่อนไปตักน้ำต้อง นึ่งข้าวก่อนนะครับ นึ่งข้าวไปตักน้ำเช็ดบ้าน แล้วก็ กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนกลับมาตอนเย็นต้องดูแลควาย เอาควายไป กลับมาไปมัดแล้วก็ปรับมาแล้วก็สุมไฟให้ควายชีวิตเป็นแบบนั้นขณะที่อยู่ กับ คุณ ตาคุณยายแล้วก็คุณน้า ขอเช็คเวลาหน่อยนะครับ เวลาหมดแล้วนะครับ ค่อยมาต่อเย็นนี้นะครับ ว่าพระเจ้าจะ มีแผนการยังไงสำหรับผมสัมผัสผมยังไงใน ทุกขั้นตอน จากคนที่ ไม่มี การช่วยเหลือจากทางบ้านเลยผมมารู้จักพระเจ้าได้อย่างไรพระเจ้าสัมผัสชีวิตผมอย่างไร ขอให้พระเจ้าทรงนำอวยพร ทุกๆคนนะครับ วันนี้จะขอบอกพวกเราว่า ถ้าหากได้ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า อย่าให้จิตใจของเราแข็งกระด้าง อย่าให้เราได้ดื้อนะครับให้เราเปิดใจรับพระเจ้า ให้เราบอกให้พระเจ้าว่า พระเจ้า ข้าพเจ้าอยากเป็นลูกของพระองค์ ข้าพเจ้าอยากจะรับพระองค์ข้าพเจ้าอยากจะ ขอให้พระองค์ได้มาสัมผัสชีวิตของข้าพเจ้า ให้เราอธิษฐานครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงพระชนผู้เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา เวลานี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พิเศษอย่างยิ่ง ขอพระองค์ได้ทรงสัมผัสชีวิตของ คณาจารย์นักเรียน ขณะที่ได้ฟังข่าวสารจากพระองค์เพราะว่าเป็นข่าวสารที่จะทำให้เกิดสวัสดิภาพ เกิดความเจริญเกิดความรุ่งเรืองเกิดสันติสุขขอพระองค์ได้ทรงนำทุกคนณเวลานี้ด้วย อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน